ในช่วงวันหยุดที่ผ่านมาครูเก๋มีโอกาสได้ดูรายการ ซึ่งเป็นรายการดังค่ะ แล้วเป็นรายการที่พี่อ้อยพี่ฉอดเป็นคนจัดรายการ และมีพระเอกคนหนึ่งมาร่วมรายการค่ะ บังเอิญว่าเขาบอกว่าเขาเป็นคน introvert พูดไม่ค่อยเก่ง แต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตของเขาเปลี่ยนไป เขารู้วิธีในการเข้าหาผู้คน และสามารถที่จะพูดคุยได้มากขึ้น ด้วยการอ่านหนังสือค่ะ หนังสือที่เปลี่ยนชีวิตเขาก็คือหนังสือที่มีชื่อว่าวิธีชนะมิตรและจูงใจคน ซึ่งวันนี้ถ้าคุณมีโอกาสได้อ่านหนังสือเล่มนี้ หรืออยากจะได้หนังสือเล่มนี้ไว้ครอบครอง หาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไปได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะฟังว่าเนื้อหาหนังสือเล่มนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร ทำไมพระเอกถึงได้พูดถึงหนังสือเล่มนี้ในรายการ และถ้าเกิดคุณนำไปใช้จะสามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ไหม เราลองมาฟังไปทีละข้อเลยค่ะ ข้อที่1ค่ะหนังสือบอกว่ามนุษย์ทุกคนต้องการการยอมรับ สิ่งสำคัญก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการปฏิสัมพันธ์กับผู้คน มันก็คือการให้เกียรติและก็การเคารพซึ่งกันและกัน ถ้าเรามีหน้าที่การงานหรือว่ามีหน้าที่ที่ต้องติดต่อสื่อสารกับคนเป็นจำนวนมาก การทำงานของเราจะราบรื่นด้วยดี ด้วยการที่เรารู้จักที่จะให้เกียรติเพื่อนร่วมงาน ให้เกียรติคนที่เราไปพบให้เกียรติบุคคลที่เราอยากติดต่อด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการชมเชย ในเรื่องของการยกย่อง เพราะว่าคนทุกคนค่ะ ต้องการจะเป็นที่ยอมรับจากผู้อื่นเสมอ เมื่อใดก็ตามที่หัวหน้าเรายกย่องหรือชมเชยเรา เราก็ยังรู้สึกดีใจใช่ไหมคะ ดังนั้นนะคะ หากเราเองมีผู้ใต้บังคับบัญชา เราก็ต้องรู้จักยกย่องและก็ชมเชยเขาเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาเหล่านั้นจะมีแรงใจ มีกำลังใจในการที่จะสร้างผลงานดีๆค่ะ ไม่มีอะไรที่จะทำลายความทะเยอทะยานของผู้น้อยไปยิ่งกว่าการตำหนิติเตียนจากหัวหน้า หรือแม้แต่ครูเก๋เองก็เหมือนกันค่ะ ครูเก๋เป็นนักเรียน เวลาที่นักเรียนมาสาย เวลานักเรียนไม่ส่งงาน หรือเวลานักเรียนไม่รับผิดชอบ บางครั้งครูเก๋ใช้วิธีการดุ การด่า การตำหนิ มันก็ได้ผลแค่เฉพาะในช่วงที่เราดุด่าหรือตำหนิแค่นั้น แต่มันไม่ได้ส่งผลในระยะยาว แต่พอครูเก๋ลองเปลี่ยนวิธีด้วยการชื่นชมเขาเวลาเขาทำในสิ่งดีๆ และครูเก๋ก็บอกว่าในครั้งต่อไปครูเก๋จะเห็นผลงานเขาแบบนี้อีกนะ หรือวันไหนที่เขามาทันเวลาและเข้าเรียนได้ตรงตามเวลาส่งงานได้ตามที่รับมอบหมาย ครูเก๋ก็จะชมว่าเขาสามารถทำงานได้อย่างยอดเยี่ยมและมาทันเวลา ครูเก๋หวังว่าเขาจะมาทันเวลาแบบนี้ในทุกครั้งนะ และมันกลับส่งผลให้นักเรียนคนนั้นไม่ค่อยมาสาย ให้การส่งงานของนักเรียนคนอื่นก็สามารถที่จะตรงตามเวลาด้วย มันกลายเป็นว่าการที่เราพูดการที่เราชมให้กับคนอื่นได้ฟังและได้ยินด้วย มันดีกว่าการที่เราจะดุด่าว่ากล่าวหรือตำหนิเขาซะอีก ดังนั้นไม่ว่ามนุษย์คนนั้นจะเป็นใคร เขาย่อมต้องการได้รับการยกย่อง และก็ได้รับการยอมรับโดยอยู่บนพื้นฐานของความจริงใจด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าเราเสแสร้งรับรองว่าเขาก็ดูออกแน่นอนค่ะ ข้อที่2 ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้น้ำผึ้ง คุณอย่าเตะรังผึ้ง ข้อนี้เขาเปรียบเทียบให้เราเข้าใจว่าการติดต่อสื่อสารกับผู้คน ไม่ว่าจะเรื่องธุรกิจ เรื่องของการที่เราต้องการมีเพื่อนร่วมงาน เรื่องที่เราต้องการมี connection ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัยอยู่บนพื้นฐานของความใจเย็น ความสุขุม และที่สำคัญเราต้องไม่กล่าวโทษไม่ตำหนิผู้อื่นแบบง่ายๆค่ะ เพราะว่าเหมือนกับการที่เราต้องการน้ำผึ้ง ถ้าเกิดว่าเราไปเตะรังผึ้งซะก่อน แน่นอนว่าผึ้งเหล่านั้นจะลุกฮือ แล้วก็บินมาเพื่อที่จะต่อยหน้าเราอย่างแน่นอน เราอาจจะได้แผลตามตัวมากมาย แทนที่จะได้รังผึ้งมาแบบสบายๆซะอีก เหมือนกับการที่เราติดต่อสื่อสารกับผู้คน ถ้าเราใช้วิธีในการประนีประนอม ใช้วิธีการนอบน้อม ใช้วิธีการให้เกียรติ รับรองค่ะว่าเราจะได้ในสิ่งที่ต้องการมาได้แบบง่ายดาย และผู้อื่นเต็มใจที่จะร่วมงานกับเรา เราจะต้องเลือกที่จะไม่เตะรังผึ้งนะคะ ข้อที่ 3 เราจะต้องให้คนเขาเลือกทำในสิ่งที่เขาอยากทำ ไม่ใช่ว่าเราไปบังคับเขาค่ะ ทุกคนไม่มีใครชอบการบังคับ ทุกคนไม่มีใครชอบให้คนมาสั่งว่าจะต้องทำอะไร หรือว่ามาข่มขู่ในสิ่งที่จะต้องให้ทำ แต่ทุกๆคนอยากจะทำในสิ่งที่ใจของตัวเองอยากจะทำค่ะ ดังนั้นถ้าคุณมีเรื่องที่จะต้องการโน้มน้าวผู้คน ต้องการจะให้ผู้คนทำในสิ่งที่คุณต้องการ คุณต้องมีวิธีการที่จะโน้มน้าวเขาจูงใจเขา ให้เขาเลือกทำแบบที่เขาอยากทำ และรับรองว่าผลงานนั้นจะออกมาได้เป็นอย่างดี เพราะเราไม่ได้บังคับ ไม่ได้หมายความว่าการบังคับจะไม่ได้งานนะคะ ได้เหมือนกัน แต่คุณก็จะได้แค่งาน แต่คุณจะไม่มีทางได้ใจคนค่ะ ข้อที่ 4 การลงมือปฏิบัติคือการเรียนรู้ที่แท้จริง การเรียนอย่างเดียวมันเป็นเพียงแต่การปฏิบัติตามแนวทางเท่านั้นค่ะ แต่การปฏิบัติจริงๆต่างหากที่เราจะได้เรียนรู้อย่างแท้จริง และด้วยเรื่องนี้แหละค่ะ ถ้าเกิดว่าเราปรารถนาที่จะรับรู้หลักการต่างๆ ที่เราศึกษามาจากหนังสือเป็นอย่างดี แต่ว่าเราก็อยู่เฉยๆ ได้วิธีการมาแล้ว รู้แล้วว่าทำยังไง แต่ไม่เคยลงมือปฏิบัติ พูดง่ายๆเปรียบเทียบให้เห็นภาพเลยนะคะ คุณอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์เป็น แต่คุณก็หยิบหนังสือมาวิธีการขับมอเตอร์ไซค์ว่าจะต้องมีการสตาร์ท มีการหมุนคันเร่ง มีการเข้าเกียร์ หรือมีการประคับประคองรถไปในทิศทางใด คุณก็อ่านแบบนั้นเป็นซ้ำๆ10 รอบ แต่พอคุณจะไปขับรถจริงๆ ปรากฏว่ามันไม่ได้เป็นแบบเดียวกันกับในหนังสือเลยค่ะ คุณประหม่าคุณตื่นเต้น และอาจจะทำให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ หากไม่เปรียบเทียบกับการขับรถก็เหมือนกับการว่ายน้ำ คุณไม่สามารถว่ายน้ำเป็นจากการที่คุณนั่งอ่านทฤษฎีในหนังสือ จนกว่าคุณจะตัดสินใจลงไปในสระว่ายน้ำแล้วก็ใช้ทักษะของคุณนั่นแหละค่ะ คุณถึงจะสามารถทำได้ ดังนั้นไม่ว่าทักษะต่างๆ หรือว่าเรื่องราวดีๆ ที่คุณได้ฟัง หรือจากในหนังสือเล่มนี้ก็เหมือนกัน คุณรู้แล้วคุณต้องลงมือไปลองใช้และลองปฏิบัติจริงค่ะ ข้อที่ 5 รอยยิ้มจะทำให้คุณมีเสน่ห์เพิ่มมากขึ้น การยิ้มด้วยความจริงใจสามารถช่วยให้คนมีเสน่ห์และก็สร้างความประทับใจแรกพบได้เป็นอย่างดีค่ะ ไม่ว่าคุณจะทำงานเก่งแค่ไหน หากปราศจากรอยยิ้ม มันจะเต็มไปด้วยเหมือนกับบรรยากาศอึมครึม ดังนั้นคุณจะต้องฝึกที่จะยิ้ม และก็ยิ้มอย่างจริงใจนะคะ เพราะว่ารอยยิ้มหากมองให้ดีแล้วมันสามารถสื่อความหมายได้ว่า ฉันชอบคุณนะ คุณทำให้ฉันมีความสุข ฉันดีใจที่ได้ร่วมงานกับคุณ เวลาที่ใครมายิ้มให้เรา เราเองก็จะรู้สึกอยากจะยิ้มตอบเช่นเดียวกัน ต่างคนต่างก็มีอารมณ์ดี ดังนั้นคนที่ทำงานด้วยความอารมณ์ดีมีมนุษยสัมพันธ์ซึ่งกันและกัน ผลงานก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างมีความสุขและความเพลิดเพลินนั่นเอง ข้อที่ 6 หนทางง่ายๆที่จะเป็นนักสนทนาที่ดี สามารถทำได้แบบนี้เลยนะคะ ในงานเลี้ยงแห่งหนึ่ง เขาได้ยกตัวอย่างเอาไว้ว่า มีบุคคลคนหนึ่งที่ชื่อว่า J.W. Greenberg เป็นเจ้าหน้าที่ของสำนักพิมพ์ในนิวยอร์กค่ะ ในงานนั้นเขาได้มีการสนทนากันกับนักพฤกษศาสตร์คนหนึ่งนานถึง 3 ชั่วโมงเลยนะคะ และหลังจากจบงานแล้วนักพฤกษศาสตร์คนนั้นก็หันมาทางเจ้าภาพ แล้วก็ยกย่องว่าโอ้โห นักหนังสือพิมพ์คนนี้เป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง ข้าพเจ้าชื่นชอบในตัวเขาเป็นอย่างมาก และก็ชื่นชมต่างๆนานาค่ะ แล้วจบด้วยการที่เขาบอกว่านักหนังสือพิมพ์คนนั้นเป็นคนที่สนทนาได้น่าสนใจที่สุดในโลก ทีนี้มาดูนะคะ ในมุมของนักสำนักพิมพ์หรือว่านักหนังสือพิมพ์ของนครนิวยอร์กคนนั้นเขากลับบอกว่า แท้ที่จริงแล้ว เขาแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยระหว่างการสนทนาตลอด 3 ชั่วโมงนั้นค่ะ เขามีหน้าที่ในการเป็นผู้ฟังที่ดี โต้ตอบบ้างเป็นบางครั้ง ยิ้มแล้วก็ตอบรับในสิ่งที่นักพฤกษศาสตร์พูดมา หน้าที่ของเขาคือตั้งใจฟัง ตระหนักถึงเรื่องที่เขากำลังฟัง ฉะนั้นไม่แปลกเลยค่ะ ที่ทำไมคนที่เป็นนักพฤกษศาสตร์พึงพอใจในคนที่เป็นนักหนังสือพิมพ์ เนื่องจากว่า คนที่มีทักษะในการพูดที่ดี หรือว่าคนที่ตั้งใจฟังผู้อื่น นั่นแหละค่ะ มันเป็นการสื่อให้รู้ว่าคนคนนั้นให้ความสนใจและให้ความสำคัญ ดังนั้นถ้าคุณเป็นคนคุยไม่เก่ง คุณเป็น introvert คุณไม่รู้ว่าคุณจะพูดคุยกับผู้คนแปลกหน้าที่คุณได้รู้จักใหม่ๆได้ยังไง ทักษะการฟังเป็นสิ่งเริ่มต้นได้ดีที่สุด การที่คุณตั้งใจฟังใครอย่างตั้งใจ โต้ตอบ แล้วก็สนใจในเรื่องที่เขาเล่า นั่นแหละค่ะ กลายเป็นว่าคุณจะกลายเป็นคนคุยสนุก และใครก็อยากจะคุยกับคุณ เพียงเพราะว่าคุณไม่เอาแต่พูดเรื่องตัวเอง แต่คุณใช้เวลาในการตั้งใจที่จะฟังเรื่องของเขาอย่างสนใจ คุณก็เลยกลายเป็นนักสนทนาหรือเป็นผู้ฟัง หรือเป็นคู่สนทนาที่ใครต่อใครต่างก็ชื่นชอบในตัวคุณนั่นเองค่ะ ข้อคิดข้อที่ 7 หนังสือเขาบอกว่า หนทางและวิธีการแห่งการหลีกเลี่ยงการสร้างศัตรู เขาบอกว่าถ้าคุณกล่าวหาใครสักคนว่าเขาทำผิด คุณจะทำให้เขาผู้นั้นเห็นพ้องกับคุณหรือไม่ว่าเขาทำผิด คำตอบก็คือไม่เลยค่ะ การกล่าวหาของคุณก็จะเปรียบเสมือนการชกเข้าไปที่สติปัญญาของเขา ความภาคภูมิใจของเขา ดุลพินิจของเขา หรือว่าความเคารพในตัวของเขา ผลก็คือมันจะทำให้เกิดการอยากที่จะตอบโต้คุณบ้าง เพราะลักษณะที่คุณทำดังกล่าว มันเป็นการทำให้เขาเจ็บใจนั่นเองค่ะ ดังนั้นคุณจะต้องใช้วิธีการละมุนละม่อม แต่มันก็ยังเป็นสิ่งที่ยากยิ่งที่จะเปลี่ยนใจใครสักคน ความจริงมันเป็นแบบนั้นแหละค่ะ แล้วคุณจะทำยังไงล่ะ ถึงจะยังไม่ใช้วิธีการที่ไม่ราบรื่น ถ้าคุณต้องการที่จะพิสูจน์ข้อเท็จจริงเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตาม คุณอย่าให้อีกฝ่ายรู้ตัวเป็นอันขาด มนุษย์ทุกคนต้องสอนเสมือนกับท่านมิได้สอน และหากสิ่งใดก็ตามที่ไม่รู้จงเสนอเสมือนว่าเขาลืมมันไป เช่นเดียวกันค่ะ เจ้าจงเป็นผู้ฉลาดกว่าผู้อื่น ถ้าสามารถที่จะเป็นเช่นนั้นได้ แต่เจ้าอย่าบอกผู้อื่นว่าเจ้าฉลาดกว่าเขา โอ้โห อันนี้ครูเก๋ถอดข้อความจากหนังสือเลยนะคะ เพราะคนทุกคนไม่ชอบ คนที่ฉลาดกว่าตัวเอง คนทุกคนไม่ชอบ คนที่รู้สึกเก่งกว่าตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเก่งกว่าใคร ไม่ว่าคุณจะฉลาดแค่ไหน สิ่งที่คุณทำ คุณจะต้องทำให้เขารู้ว่า คุณให้เกียรติเขา คุณไม่ได้ที่จะไปท้าชิงกับเขา หรือคุณไม่ได้จะต้องการไปแข่งขันกับเขา พูดง่ายๆ คนฉลาดที่แท้จริงจะไม่อวดฉลาด และจะไม่หักหน้าใครนั่นเองค่ะ ข้อที่ 8 วิธีกำจัดความไม่สมหวัง คนส่วนมากเวลาที่ต้องการที่จะจูงใจผู้อื่นให้คล้อยตาม เขาก็มักจะพูดมากอยู่ฝ่ายเดียว ผลลัพธ์มันก็เลยไม่เป็นตามหวัง ทำไมคุณไม่คิดที่จะใช้คนที่ติดต่อให้เป็นคนพูดแทนล่ะ เพราะว่าเขาจะรู้ถึงกิจการรู้ถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ถ้าเกิดว่าเขาไม่เห็นด้วยกับความคิดนั้น เขาก็อาจจะอยากแย้งขึ้นมาทันที ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ คุณจงอย่าทำแบบนั้นเป็นอันขาด ไม่ว่าคุณจะมีเหตุผลหรือไม่ก็ตาม เพราะเมื่อเขามีความคิดหรือมีไอเดียใหม่ๆเกิดขึ้น เขาจะไม่นำเสนอสิ่งนั้นมาปรึกษาคุณอีก สิ่งที่คุณควรทำก็คือ ควรที่จะตั้งใจฟังอย่างต้องเนื้อตั้งใจ และด้วยน้ำใสใจจริงค่ะ และพร้อมที่จะสนับสนุนให้เขาได้แสดงความคิดเห็นของเขาอย่างเต็มที่ เมื่อใดก็ตามที่เราประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะมากหรือว่าจะน้อย เราก็ไม่ควรที่จะฟุ้งซ่านโอ้อวดความสำเร็จของเรา แต่เราจะต้องถ่อมตัวอยู่ไว้ตลอดเวลา จึงจะได้รับความนิยมชมชอบจากผู้อื่นค่ะ หากเราต้องการที่จะจูงใจใครให้ผู้อื่นคล้อยตาม หลักสำคัญประการหนึ่ง จงปล่อยให้อีกฝ่ายเป็นผู้พูดเป็นส่วนมาก ส่วนเราให้เราเป็นผู้ฟังที่ดีและเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ข้อที่ 9 เดลคาร์เนกี้ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้เขาบอกว่า สิ่งที่มนุษย์เราต้องการ คือเขาถามเราเลยนะคะว่าคุณอยากจะได้คาถาศักดิ์สิทธิ์ที่จะมาทำลายความโกรธ หรือว่าสร้างมิตรภาพและทำให้อีกฝ่ายฟังเราอย่างตั้งอกตั้งใจบ้างไหมครับ คำที่คุณควรจะพูดนั่นก็คือว่า ผมไม่ได้โทษคุณเลยแม้แต่น้อยที่คุณรู้สึกเช่นนี้ ถ้าผมเป็นคุณแน่นอนเหลือเกิน ผมต้องรู้สึกเหมือนกันกับคุณเช่นเดียวกัน คาถานี้เดลคาร์เนกี้ได้เอ่ยเอาไว้ในหนังสือ และเขาบอกว่าจะพูดเมื่อไหร่ก็ตาม ขอให้ใช้ให้ถูกกาลเทศะ และให้เหมาะสมกับสถานการณ์ค่ะ เพราะมันเป็นคำพูดที่จะทำให้อีกฝ่ายใจเย็นลงได้อย่างมาก แต่คุณจะต้องพูดแบบเปิดเผยตรงไปตรงมาแบบ 100% ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้คนรู้สึกเป็นมิตรและคล้อยตามเรา เราก็ต้องเห็นอกเห็นใจต่อความรู้สึกนึกคิดและความปรารถนาของอีกฝ่ายนั่นเองค่ะ ปิดท้ายด้วยข้อที่ 10 วิธีวิพากษ์วิจารณ์โดยไม่ให้บาดหมางใจกัน คนเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ได้เพียบพร้อมไปทุกด้าน และพร้อมที่จะปกป้องหรือว่าป้องกันตัวเองเสมอ แม้ว่าจะเป็นคนผิดหรือไม่ผิดก็ตาม ทันทีที่ได้รับรู้ว่ากำลังถูกคุกคามจากภายนอก คนเราก็จะเกิดอาการต่อต้านทันที ถ้ามีคนมากล่าวหาว่าตัวเองเป็นคนทำผิดแบบตรงๆ น้อยคนที่จะยอมรับผิด แต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ยอมรับผิดง่ายๆหรอกค่ะ แม้ว่าตัวเองจะทำผิดจริงๆก็ตาม ดังนั้นที่เราจะไปบอกใครต่อใครว่าเขากำลังทำผิดอยู่ ปรับปรุงตัวเองใหม่ซะ คุณทำแบบนี้ไม่ถูกต้อง รับรองว่านั่นเป็นการจุดชนวนให้เกิดการบาดหมางใจกันได้แบบง่ายๆ เพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าคุณมัวแต่ไปจ้องจับผิดเขา เขาจะไม่คิดเลยว่าตัวเองทำผิด แต่เขาจะคิดว่าคุณไปทำให้เขาเสียหน้า คุณทำให้เขาเสียความภาคภูมิใจ และมันจะทำให้เขาต้องการที่จะตอบโต้คุณบ้างเมื่อมีโอกาส วิธีที่ดีที่สุดในการที่คุณอยากจะเตือนคนอื่น เพื่อให้เขานึกได้ ควรที่จะทำแบบนี้ค่ะ ไม่ควรที่จะไปต่อว่าใครตรงๆ แม้เขากำลังทำผิดก็ตาม คุณต้องมีวิธีการทางอ้อม ในหนังสือได้ยกตัวอย่างสถานการณ์นะคะว่ามีคนกลุ่มหนึ่งกำลังสูบบุหรี่อยู่ในโรงงาน และเจ้านายของเขาก็ไปเห็น และวิธีการที่จะมาสูบบุหรี่แบบนั้นมันไม่ถูกต้องค่ะ แต่ว่าถ้าเขาเตือนออกไปตรงๆด้วยการดุด่าด้วยการหักเงินเดือน รับรองว่าลูกน้องพวกนี้ก็จะต้องโต้ตอบด้วยการไม่ชอบเขา และอาจจะหาโอกาสที่จะเอาคืน หรือหาโอกาสที่จะสูบบุหรี่แบบนั้นอีกก็ได้ แต่วิธีการที่เจ้านายทำคือยังไงรู้ไหมคะ เขาเดินไปหาลูกน้องกลุ่มนั้น แล้วก็พูดขึ้นว่า อ้าว นี่พวกคุณสูบบุหรี่ด้วยเหรอ ผมไม่เคยรู้เลยนะว่าพวกคุณเองก็สูบบุหรี่เหมือนกัน นี่เลย ผมมีซิก้าที่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมอบให้ใครดี เอาเป็นว่าผมให้ซิก้าพวกนี้กับพวกคุณแล้วกันนะ แต่ว่าผมว่ามันจะดีกว่านี้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่สูบอยู่ตรงนี้ เราออกไปสูบข้างนอกกันดีไหม คุณใช้ซิก้าพวกนี้แล้วก็ไปสูบอยู่ข้างนอก ผมอยากจะให้มันดูเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วไม่อยากให้คนอื่นมองพวกคุณไม่ดีอ่ะ ได้ไหมครับ รับรองค่ะว่าตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นลูกน้องรักเจ้านายคนนี้มากๆ และที่สำคัญไม่เคยมีลูกน้องกลุ่มนี้สูบบุหรี่ในโรงงานอีกเลย หรือถึงจะมีกลุ่มอื่นๆไปสูบอยู่ตรงนั้น ลูกน้องกลุ่มนี้ก็จะคอยไปตักเตือนว่าอย่าสูบบุหรี่ในนี้นะ มันไม่ถูกต้องไปสูบข้างนอกกันเถอะ กลายเป็นว่าเขากลับได้ใจลูกน้องขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ เห็นไหมคะว่าทั้ง 10 ข้อนี้เป็นเรื่องที่ดีแล้วก็มีประโยชน์มากๆ ไม่แปลกใจเลยที่พระเอกรูปหล่อที่ครูเก๋สุดจะปลื้มเขามากๆเลย เขาได้พูดถึงหนังสือเล่มนี้ในรายการที่เป็นพี่อ้อยพี่ฉอดจัดรายการนั่นเอง คุณสนใจหนังสือคุณไปหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วไป แต่ถ้าคุณอยากจะดูรายการนี้คุณก็สามารถไปดูได้เช่นเดียวกันค่ะครูเก๋ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรทั้งหนังสือและจากรายการนะคะ แต่มีความชื่นชอบส่วนตัว และมีความรู้สึกว่ามันเป็นประโยชน์กับผู้คนที่อยากจะมาเล่าให้กับทุกๆคนฟังนั่นเอง ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคุณจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆที่ชื่นชอบ แล้วก็ติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันค่ะ วันนี้ฝากเอาไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ